สวัสดีครับคุณยายทองม้วนคร
สวัสัดีจ้า
บ ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ครับผมมาติดตามแนวทางความฝันของคุณยายทองม้วนครับเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดของวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบแปด ครับท่านผู้ชมครับ ในงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมก็คงจะจำกันได้เนาะครับที่คุณยายเล่าความฝันให้ฟังเนาะครับ ที่คุณยายฝันว่า พระที่บ้านเนาะครับคือร่วงลงมา กองอยู่บนพื้นเนาะ ครับก็คือมีเสื่อห่อไว้ครับแล้วคราวนี้คุณยายก็ไปเปิดในตำราทำนายฝันครับคุณยายให้แนวทางมาก็คือเลขหนึ่งห้าครับท่านผู้ชมเลขล่างในงวดที่ผ่านมาออกห้าหนึ่งเนาะครับก็ถือว่าคุณยายฝันแม่นมากๆครับที่วิเคราะห์ตัวเลขแล้วก็ให้แนวทางกับลูกหลานมาเนาะครับท่านผู้ชมครับสำหรับตัวคุณยายทองม้วนเองครับก็เลขก็เข้ามาตลอดเหมือนกันเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับส่วนมากแล้วเลขที่คุณยายเล่า ความฝันให้ในช่องของเขยอีสานใต้ครับส่วนมากแล้วเลขจะเข้าตลอดเลยครับผมก็ มาตามความฝันของคุณยายให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ คลิปนี้เนาะครับคุณยายก็บอกว่าคุณยายฝันแล้วเนาะ
จ้า
ครับแล้วมื้อนี้คุณยายกินข้าวกินปลาหรือยังครับ
กินแล้ว
ได้ยังกินครับคุณยายมื้อนี้ครับ
กินกะลาบหมูกับต้มจืดหมู
อ๋อครับครับแล้วสุขภาพเป็นจังไหนครับช่วงนี้ครับคุณยาย
ฮะ
อ่าสุขภาพร่างกายเป็นจังไหนครับ
เอออยู่ดีไม่แห้งอยู่ร่างกายแข็งแรงอยู่
อ๋อ ครับ แปลว่าช่วงนี้คุณยายร่างกายแข็งแรงเนาะ
จ้า
หน้าตาก็สดใสเนาะคุณยาย
จ้า
ครับอ่าช่วง ช่วงอ่าเดือนที่แล้วไอเห็นคุณยายป่วยอยู่เนาะ
จ้า
ครับก็อาการดีขึ้นแล้วเพราะว่าคุณยายทองม้วนเองก็ ส่วนมากเวลากินอาหารก็สิคล่ำเนาะ
จ้า
ครับเพราะว่าคุณยายบอกผมว่าคุณยายเป็นเบาหวาน
จ้าเบาหวานความดันไขมัน
ก็สิบ่ค่อย ครับ ก็เลยเฮ็ดตามที่หมอบอกตลอดเนาะ
จ้า
ครับครับโอเคครับ อ่าคุณยายครับแล้วฝันที่คุณยายสิเว้าสู่ลูกหลานฟัง คุณยายทองม้วนฝันตั้งแต่มื้อใดครับ
วันเมื่อคืนว่านนี่
อ๋อครับครับเดี๋ยวให้คุณยายเว้าสู่ลูกหลานฟังเนาะครับแล้วก็ตีตัวเลขให้ลูกหลานเนาะ
จ้า จ้า
ครับครับคุณยายฝันว่าจังไหนครับ
ยายก็ไป ไปไปไปน้ำทรงน้ำชาไปก็ไป ไปพอดีไป ว่าบ้านคนน่ะล่ะว่าบ้านคนก็คือว่าเป็นบ้านอยู่ดงดง
ครับ
ยายก็ไปยืนอยู่ เขาก็ซุ่มกันหลายแห้ง เขาซุ่มกันเยอะ
ครับ
ยายก็เดินไปเดินไปเขาก็เอาเอาทองยืนอยู่เขาว่าเขาเอาทองมาให้ยายเขาว่า ยายทำไมจังลืมทองจังมาใส่เอาเขาว่าสิ
ครับ
เขาว่าเอายายเอาแขนไว้ต้นไม้
ครับ
เขาก็ไม่ยายเส้นหนึ่ง
ครับ
วันนี้ก็เขาก็เดินไปอีกอันนี้ก็ของยายทองอีก
ครับ
เออเขาก็ เส้นที่สองมันมีพระด้วย
อ๋อ
เออ
แล้วแล้วจั่งใดอีกครับคุณยาย
วันนี้ยายก็เดินมาเดินมาเดินมาตามป่าตามเขาก็มา พอดี ตื่น
ฝันส่ำนี้
เออฝันแค่นี้แหละ
อ๋อ คุณยายรอบนี้คุณยายฝันดีเนาะ คุณยายว่าคุณยายฝันดีบ่ครับ
ฝัน
ฝันดีอยู่เนาะ
ฝันดีอยู่ฝันดีฝันว่าอะไรทอง
ครับ ได้ทองสองเส้น
เออ สองเซน
เป็นสร้อยคอทองคำ
สร้อยคอทองคำ
หนักหนักประมาณเส้นละนะเส้นหนึ่งนี่หนักประมาณจักบาทครับคุณยาย
บาทเดียวนี่ล่ะมันยาว
ครับ
มันใหญ่อยู่แต่น้ำหนักมันคือบาทเดียวล่ะพอถึงสองหรอกบาทหนึ่งล่ะ
อ๋อ บาทหนึ่งในความฝัน
เออ
ที่คุณยายคิดว่า คิดว่าน่าสิเส้นละบาท
เออ
ครับ ในความฝันนี่คุณยายเดินไปบ่รู้ไปไส
เออว่าหูไปใส่
แล้วแล้วไปเจอ ไปเจอคนหลาย
ไปเจอโอ้ยหลายแห้ง
เขาเฮ็ด
จะเขาเฮ็ดอีหยังกะวุ่นกะว่ายายก็ไปยืนอยู่
ครับ
ยืนอยู่เขากะ ยางมายายเขาวางสิ
ครับ
จังใดจะเอาทองไปแขวนไว้น้ำต้นไม้ลืมบ่เขาก็เลยเอาทองมาให้
อ๋อ เขาบอกว่า เขาบอกว่าทองที่
ทองยาย
เขาเอามาให้นี่เป็นทองของยายทองม้วน
จ้า
ครับ คุณยายลืมไว้ คุณยายไปห้อยไว้
เออคุณยายถอดไว้
อ๋อ ครับครับ แล้วไอ้นี่คุณยายก็รับเอากำเอา
กำเรา
เอามือเอามือใดนะครับ รับเอา
นี่มือนี่
จับเอาเลย
จับไปเลยว่าของยายยายก็ลืมบางที
ดีใจบ่ครับ คุณยายในความฝัน
ดี
ดีใจครับ
ดีใจยายได้ทองขึ้น
หลังจากนั้นก็เดินไปอีก
ก็เดินมาอีกก็มายืนอยู่อีกโอ้ยเขาวาง
เขามาให้อีก
เขามาอีกก็ว่ายายลืมเป็นนอเขาวางซี
ครับ
นี่ทองยายเขาวางสิอุ้ย ความฝันแล้วก็อุ้ยกูจังไหนทองกูต้องมีสองสิ่งวางสิคิดว่าจังซี่
ครับ ครับ
เขามาให้ก็ไอ ก็เอาเพราะว่าเขาว่ายายลืมไว้
แต่เส้นที่สองนี่มีพระ
มีพระ
พระนี่เป็นพระอิหยังครับ คุณยาย
ว่าเดี๋ยวเบิงเพราะว่าเขากำทองได้เขาก็ ว่าเดี๋ยวเบิงพระ
ครับ
เออว่าทั้งนี้ก็กำทองทั้งนี้ก็กำทองใจก็เดิมว่าเดี๋ยวเบิงพระ
แต่ดีใจ
ดีใจ
ครับหลังจากนั้นพอได้ทองสองเส้นแล้วก็ตื่น
ตื่น
คุณยายจำได้แม่นแม่นบ่ครับว่าเป็นสร้อยคอทองคำ
ก็ถอยข้อทองคำนั่นสิ
อ๋อ
เออ
ครับ
ถอยสตาร์เลสถอยเงินมากับต่างกัน
แม่นทุนถ้าคุณยายก็ฮู้อยู่เนาะครับ
เออยายก็หูเพราะว่าถอยทองคำมาเหลื่อมมามากอยู่
ครับครับ ครับเดี๋ยวเที่ยนี้ให้คุณยายตีตัวเลขให้ลูกหลานเนาะครับ
จ้า
แล้วก็ให้ท่านผู้ชมอ่าที่เบิ่งคลิปนี้เนาะครับ
เออให้ไปเตียวเอง
ซอยคุณยายทองม้วนอ่าวิเคราะห์ตีตัวเลขคอมเมนต์มาหลายๆนะครับว่าฝันแบบนี้สิตีตัวเลขได้เป็นตัวใดเนาะครับ
จ้า
อ่าเบื้องต้นให้คุณยายตีตัวเลขก่อนคุณยายตีตัวเลขตัวใดเนี่ยครับ
ยายก็ตีตัวเลขยายก็ว่า ห้าเก้าสอง
ห้าเก้าสอง
เออ
ครับ
แปดหนึ่ง
ครับ
เก้าหนึ่ง
อ๋อคุณยายหาหานี่คือ หานี่คือมือบ่ครับ
จ้ามือยาย
แล้วเก้าด้วยครับ
เก้าแล้วก็ทอง
เก้านี่คือทอง
จ้า
สองนี่คือ สองเซน
สองเซน
อ๋อก็เลยตีว่าหาเก้าสอง
จ้า
แปดหนึ่งกับเก้าหนึ่ง ก็คือพระ
พระ
อ๋อครับครับพระนี่บางคนก็ตีเป็นเลขแปด
เออ
บางคนก็ตีเป็นเลขเก้า
เออ
เส้นหนึ่งก็เลยว่าแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง
เออ
ที่คุณยายเว้าสู่ผมฟังที่แรกเนาะ
จ้า
ครับครับก็มีประมาณนี้ที่คุณยายตีตัวเลข
จ้า จ้า
ครับครับนี่ครับท่านผู้ชมนี่คือตัวเลขของคุณยายครับ คุณยายผมเขียนไว้ให้นะครับฝันยายทองม้วนครับก็คือคุณยายตีตัวเลขให้ห้าเก้าสองครับให้ระวังห้าหกสองเนาะครับแล้วก็มีแปดหนึ่งกับเก้าหนึ่งครับเก้าหนึ่งก็ระวังหกหนึ่งไว้ด้วยเนาะครับหกกับเก้านี่สำคัญมากเลยครับท่านผู้ชมครับ ก็ คุณยายก็ตีตามความเข้าใจของคุณยายเนาะครับก็ถือว่าเป็นฝันที่ดีแล้วก็เป็นมงคลเนาะ
จ้า จ้า
ฝันได้ทองครับท่านท่านผู้ชมครับสองเส้นเส้นหนึ่งมีพระด้วยครับแต่เส้นหนึ่งไม่มีเนาะคุณยาย
เออ
ครับในความฝันคุณยายทองม้วนก็ดีใจมากๆครับ ที่ได้ทองเนาะ
เออดีใจได้ทองสองเส้น
ครับ ครับก็มีประมาณนี้
จ้า
ครับสุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาครับร่ำรวยเงินทองครับแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับคุณยายอวยพรให้ลูกหลานหน่อยครับ
เออ ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขความเจริญให้มีโชคมีลาภยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อลูกเด้อโชคดี
สาธุครับ
รางวัลที่หนึ่งเด้อลูกเด้อ
ครับสาธุครับคุณยาย